แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวที่เป็นที่ผมคุยไว้ครับ ทั้งหมดเนี้ยมันจะถูก control ด้วย HikCentral Professional นะครับ ก็จะเห็นว่าในหนึ่งซอฟต์แวร์ครับ control ได้หมดเลยที่ผมพูดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Access Control นะครับ เรื่องของตัว Time Attendance นะครับ Parking นะครับ ตัวของ Video Wall ตัวของเรียกว่าเป็น Intelligent Speed ต่างๆ พวกนี้นะครับ สามารถที่จะ control ได้ภายใต้ซอฟต์แวร์นะครับ ตัวเดียวเรียกว่า HikCentral Professional นะครับ ทั้งหมดเลยก็อยากได้อะไรเราสามารถที่จะขยาย System นะครับ โดยการซื้อ license นะครับ เข้าไปเพิ่มต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ ตัวที่เราใช้มาครับ ก็จะเนื่องจากนอกจากฟีเจอร์ที่จะดีแล้วนะครับ เรื่องของพวก performance เรื่องของ ability เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ตัวของ HCP เองเนี่ยเขาไปต่อกับ third party นะครับ ผ่าน Open API ได้นะครับ ซึ่งเราเปิดให้ connect ผ่านนะครับ ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ หลังจากที่เราซื้อ license ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยมีระบบเรียกว่าเป็น HA นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะมี 2 ตัวเนาะถ้าเกิดกรณีตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ สามารถสวิตช์ไปใช้กับอีกตัวได้นะครับ ก็จะเป็นซื้อเรื่องของ Replicator อะไรต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ จะเห็นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ทั้งหมดของตัว Hikvision นะครับที่มีก็สุดท้ายก็จะมา control ด้วยที่ตัวซอฟต์แวร์ตัวเดียวนะครับ HikCentral Professional ต่างๆ พวกนี้ได้นะครับเนาะเนี่ยครับก็ Open API นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเรา 100%นะครับที่เราจะเปิดทำได้ตั้งแต่จากตัว layer ที่เป็น device นะครับ เรียกว่า IS API ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดกรณีถ้าไม่อยากใช้ตัว HCP นะครับ เราสามารถที่จะต่อตรงกับอุปกรณ์นะครับได้เลยนะครับ อันที่2เนี่ยก็คืออาจจะต่อผ่านเรียกว่าเป็น Access Control Gateway นะครับก็ได้นะครับ อันที่ 3 ก็คือถ้าเป็นอยู่วิ่งไปบนคลาวด์เลยนะครับ แล้วก็ไปผ่านอยากเชื่อมต่อ API นะครับ ตัว Hik-Partner Pro ครับตัวที่ผมบอกครับ ก็สามารถที่จะมี API นะครับ ในการเชื่อมต่อต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็รวมถึง Cloud นะครับ ที่เป็นของ HCC เองนะครับ ก็จะมี API ในการที่จะเชื่อมต่อกับทาง Third Party ได้นะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายอันนี้ผมจะ recommend แล้วก็ผมใช้บ่อยนะครับ ก็คืออุปกรณ์พอดีว่าในหนึ่งโปรเจกต์ของเราอะครับ เรามีหลายหลายหลาย device นะครับ เราไม่ได้อยากจะเขียนเป็นตัวต่อตัวหรือต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัว HikCentral Professional นะครับ เป็นแบบ on premise ลงได้ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ เป็น Open API ไปที่third party นะครับ ต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ สมบูรณ์แน่นอนนะครับ เพราะเราเคย education นะครับ มากับหลายหลาย system นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค